วันนี้เราจะมารีวิวเบเบดกันครับ อันนี้เป็นเบเบด เขาเรียกเบเบดอะไรไม่รู้ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ ที่รู้วันนี้ผมจะมารีวิวสามแบบด้วยกันครับ นี่ก็คือพลังสีน้ำเงิน สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงินก็คือพลังน้ำครับ นี่ก็คือพลังงู งูครับ อันนี้ก็คือพลังมังกรครับ มังกรฟ้า เป็นมังกรฟ้าที่เขาเรียกว่าพลัง อะไรนะ ถ้าไม่ตายก็คือเมตัลดราก้อน เขาเรียกว่าเมตัลดราก้อนครับ วันนี้เราจะมาทดลองเล่นกันครับ เรามาอย่ามาเสียเวลานะครับ ทดลองนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ เรามาทดลองเบเบดที่สองกันครับ นี่ โอเค เรามาเริ่มเบเบดอันที่สามครับ ขออภัยแป๊บนึงครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเบเบดอันที่สามกัน อันที่สามกัน คือพลังตัวนี้เป็นพลังที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับ จุดศูนย์กลางของมันเนี่ยจะเป็นที่ดีที่สุดเลยครับ พอมันอยู่ตรงกลางไฟก็จะออกมาครับ พอคนที่เบอยู่ข้างเนี้ย เบอยู่ข้างนะ จะถูกไฟร้อนนะทำลายไปครับ เบตัวนี้คือเบที่แข็งแรงที่สุดครับ วันนี้เราก็ได้เห็นเบเบทั้งสามอันแล้วครับ วันนี้ผมขอลาแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวใหม่ครับ นี่พบรายการเบเบหลามปิดเทอมครับ โอเค